สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับอุ้ยแล้วก็ พี่จี <laughs> วันนี้เป็นอะไรมากวะเนี่ยเออเออเออวันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆกันในภาษาจีนที่เป็นเกี่ยวกับตัวละครที่เราทุกคนที่จะเรียนภาษาจีนเนี่ยเชื่อว่าคนไทยทุกคนเคยดูละครเรื่องนี้มากละครแบบเป็นตอนยาวๆเลยละครเรื่องนี้ ชื่อว่าไซอิ๋วไซอิ๋ว อันนี้ลิง <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับไซอิ๋ว
ติดอ่ะเขาเพิ่งดูเรื่องนี้จบ
เออ
ติดมากเลย
บอกเปิดรายการก่อนว่ารายการนี้คอนเซปต์อะไร
อ๋อ TUHUA ค่ะ让我们ไม่ได้ต้องอินกับละคร TUHUA ค่ะ让我们帮您提高您的汉语水平
จะเป็นพระถังซัมจั๋งจะเนียนจริง <laughs> รายการนี้นะวันนี้ปัญญาอ่อนเอาเข้าเรื่องเถอะเราจะได้มีความรู้นิดนึง
อืม
เสริมเสริมสร้างแทรกนิดนึงซีโหยจี้
อืม
ซีโหยจี้เนี่ยเป็นชื่อเรื่องละครไซอิ๋วในภาษาจีน ภาษาจีนเนี่ยเราไม่ได้เรียกกันว่าไซอิ๋วเลย เราเรียกกันว่าซีโหยจี้คือชื่อเรื่อง
อ่า
ซีแปลว่า
ภาคตะวันตก
ซี ภาคตะวันตก
西方
โหยวที่แปลว่าท่องก็คือท่องเที่ยวท่องโลกท่องออกออกไปข้างนอกไปท่องเที่ยวออกไปท่องโลกนั่นเอง
อืม ใช่แล้ว
แล้วก็จี้ซึ่งแปลว่า
แบบจดบันทึก
บันทึก บันทึกซีโหยวจี้นี่คือการออกไปทางตะวันตก บันทึกของการออกไปทางตะวันตก
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
เพื่อไปหาฉุยจิง ฉุยจิงภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ใช่ เพื่อไปหาธรรมะ
พระพระคัมภีร์คัมภีร์อะไรวะ
คัมภีร์อะธรรมะของพระของพระพุทธศาสนา
เออนั่นแหละไปหาพระคัมภีร์ที่ชมพูทวีปอะไรชมพูทวีปก็คือซีโหยวซี
เออ เนื่องจากว่า ใช่ อยู่อยู่ทางอยู่ทางใต้เออนี่นี่ก่อนอื่นนะตื่นเต้นมากเลยอยากจะแบ่งปันนิดนึงก็เนื่องจากว่า
ไปทางนั้น ใช่ เออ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  อ่ะอ่ะ ตาก่อนก็
ไม่ใช่เนื่องจากว่าพระธรรมซันจังเอ่อถังเซิงเนี่ย
อ่า
他是东土东土大唐คือเขาประเทศเขาอะอยู่ฝั่งตะวันออก
อ๋อเขาอยู่ในทาง ออก
ทีเนี้ยเขาต้องเดินทาง十万八千里路
ก็คือหนึ่งหนึ่งสิบอะไรวะ
หนึ่งแสน 十万八千里หนึ่งแสนแปดพัน
สิบ 十万เออหนึ่งแสนแปดพัน
ลี้ไมล์
ก็คือไมล์กิโลเมกิโลไมล์เนี่ยไมล์ใช่ไหมความไกล
อืมเพื่อไปเพื่อไปเอาอะไร
เพื่อจะไปฉุยจิงไปเอาพระพระคัมภีร์พระไตรปิฎกใช่ปะใช่ปะใช่เออพระคัมภีร์พระไตรปิฎกปิฎกนั่นนี่แหละ
ใช่ใช่ นั่นแหละ อืม
ก็คือเนื้อเรื่องหลักๆของมันของของการออกเดินทางของพระถังซัมจั๋งซึ่ง
ใช่ก็เลยตั้งชื่อว่า西游记
ซึ่งพระถังซัมจั๋งชื่อว่า
唐僧
ในภาษาจีนเราเรียกกันว่าถังเซิงเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู
唐僧หรือว่าถังซันจั่ง
จะให้รูปอยู่ประประมาณไหนก็ไม่รู้ไปหาดูกันเอา
ถังซันจั่งพระถังซัมจั๋ง
ทาง อ่าพูดว่า
ถังซันจั่ง
ถังซัมจั๋งหรือว่าถังเซิงก็ได้
ถังเซิงเซิงก็คือเอ่อพระพระพุทธเอ่อพระสงฆ์
พระ พระ พระสงฆ์เซิงถังเซิงก็คือนามสกุลแซ่ถังนะ
ถังเซิง แซ่ถัง
อันนี้เราไม่ต้องไปอธิบายรายละเอียด เพราะว่าเขาไม่อยู่กับเราแล้ว แล้วก็ต่อมาซุนอู่คง
ซุนอูคงก็คือ
ไซอิ๋วเออเออหน้าเหมือนมากเลยอะถ้ามีรัดเกล้านี่ใช่เลยนะ
เขาจะชอบแบบ ถือไอเนี่ยถือไม้กระบองอ่ะ
ที่มันเป็นกลมๆ
จริง
ใหญ่ ๆ แล้วก็ ใช่ปะ
กลมๆไม่เราเป็น
อ๋ออันนั้นพระถังซัมจั๋งนี่ว่ะ
ไม่ใช่เออ
อันนี้ซุนอู่คงที่ดึงออกมาจากหู
ซุนวูคงเป็นไม้ที่ดึงออกมาจากหูแล้วมันก็จะยาวๆกระบองอ่ะเขาเรียกว่าจิงกูปั้งเออนั่นแหละซุนวูคงก็คือ
แล้วเอ อเรามา เออ จีนกูปั้ง
ไซอิ๋วซุนวูคง
ซุนอู่คงเอ้ยจริงเหรอ
ไซอิ๋ว
ไม่ใช่ซุนอู่คงเหรอ
ซุนอู่คง
อ๋อจริงอะ
对悟空
อ๋อเคยได้ยินเคยได้ยินมาเหมือนกันแต่ว่าได้ยินว่าซุนอู่คง
ซุนอู่คง
อ๋อซุนอู่คงโอเคแม้ได้เรียนพร้อมเพื่อนๆด้วยเนี่ย
อืม ใช่แล้ว
ใช่แล้วต่อมาก็คือก๋วยเจ๋ง
ก๋วยเจ๋งเหรออันนั้นคนที่สามเอาคนที่สองก่อนดิ
อ่ะคนที่สองก่อน
ตือป้วยไก่
ตือโป๊ยไก่ตือโป๊ยไก่เรียกว่าจูปาเจี้ย
<laughs> ใช่จูปาเจี้ย
จูปาเจี้ยหรือว่า
ตือป้วยไก่
ตือโป๊ยไก่นั่นเองนะครับผมจูปาเจี้ยจูคือหมูอืมอ้วนๆเฮ้ยจะเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนอุ้ยคนหนึ่งที่เรียนอยู่ที่ที่ที่ปักกิ่งอ่ะ
จูก็คือหมูไง อืม อืม
เขาเป็นคนอังกฤษแล้วเราซื้อก็ถามว่า你叫什么名字ถามว่าเขาชื่ออะไรเขาบอกว่า我叫猪八戒我跟你说当场就笑乐了ทั้งห้องก็ขำกันหมดเลยเฮ้ย
อืม ใครตั้งชื่อให้เขาเนี่ย
เออใครตั้งชื่อให้
แกล้งแน่เลย
ทุกคนถามแล้วว่าตั้งใครตั้งชื่อให้เขาตั้งเอง
แสดงว่าเขาชอบดู
เขารู้สึกว่ามีอยู่มีกินอ่ะมันชื่อมันดีอ่ะมันกินจนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่มุมมองของคนเออแต่ถ้าจูปาเจี้ยในเมืองจีนแล้วเนี่ยใครบอกไอ้จูปาเจี้ยไอ้ตือโป๊ยไก่นี่คือมันต้องอุบาทน่าเกลียดบ้ากาม
อ๋อ ใช่เหรอ อืม จริงๆอ่ะจูปาเจี้ยใช่มันเป็นพวกแบบนิสัยป้ากามแล้วก็
<laughs> หมูขี้เกียจ
ชอบกินขี้เกียจอะไรประมาณอย่างนี้
ใช่แล้วก็พูดไปเลยเถิดไปหน่อยหนึ่งก็คือคนจีนจะรู้สึกว่าหมูเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
สัตว์ที่ขี้เกียจถ้าก็ด่าใครว่าหมูนะก็เออไม่ดีเนาะแต่คนบ้านเราจะเรียกว่า
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินอืม
จะด่าเป็นวัวมากกว่าเนาะจะใช้คำว่าวัว
อืม
ในทางกลับกันคำว่าวัวที่แปลว่าหนิวเนี่ยในภาษาจีนก็เป็นความหมายเหมือนกันความจีนเนี่ยจะไม่ใช่ความหมายที่แย่นะจะรู้สึกว่าเจ๋งหนิวก็คือเจ๋งมากเองเออ
ควาย อืม
โอเคต่อมาก็คือ
คนที่สามอ่ะ
คนที่สาม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อก๊วยเจ๋ง
อ่าก็คือถัง那个沙和尚
ชาเหอช่างคนนั้นที่เขาจะต้องทำอะไรตามรุ่นพี่ศิษย์พี่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าที่โผล่มาจากโผล่มาจากแม่น้ำอ่ะ
เออคนนั้นแหละ
อืม
ก็คืออันนี้คือตัวละครหลักๆของในหนังเรื่อง
西游记เดี๋ยวนะเมื่อกี้ลึกขึ้นมาได้
ซีโยจี้หรือว่าไซอิ๋ว
เอ่อไซอิ๋วคือซุนอู่คงใช่ป่ะจริงๆแล้วเนี่ยหมูเนี่ยเขาก็คือซุนเอ่อจูอูเหนิง
อ่าซุนอูคง จูอูเหนิงอันนี้คือชื่อจริงของเขาใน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 เรื่อง
ชื่อจริงนะ ที่ ที่ที่พระถัมพระถัมซังจัง
ตามพระทางตามเรื่องที่เขาบันทึกเอาไว้ใช่ไหม
เขาเอ่อมอบให้แล้วก็คนที่สามชาเหอช่างเนี่ยเขาชื่อว่าชาอูอู้จิง
อืมแล้วในเรื่องนี้ก็จะมีไปถึงตัวละครอีกก็คือ
哪吒、观音，
กวนอิน กวนอินผูซาฮะ
还有呃太上老君，还有
ตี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 อะไรเนี่ย
嗯牛魔王，牛魔王，还有
เยอะแล้ววุ้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
铁扇公主，嗯，还有什么三打白骨精，还有什么
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่รู้ละไม่รู้เรื่องกันละ
白龙马，白龙马，妈妈呢？
ม้าม้าของของของซึนอูคงเนี่ยคือซึนหงอคงใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของสู้ของของ
ของพระถังซัมจั๋ง
จะ อุ้ยไม่ได้ดูมาแน่เลยเนี่ย
เออเลิกดูแต่ดูเมื่อตอนสมัยอ๋ออ๋ออ่ะยังเยาว์วัย
เด็กแล้วเฮ้ยงั้นต้องแนะนำมันไม่ได้แล้วเมื่อกี้ผมไม่ให้ไม่ให้โฆษณาต้องโฆษณาข้ามไม่ได้แล้ว
ก็คือตอนนี้เขามีภาคใหม่ออกมา
มีภาคใหม่ของเจ้อเจียงปั่น
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเจอเจียงป่านหนึ่งสองสามรูปขึ้นปึ้ง
อุ้ย นั่นแหละ
นั่นแหละ รูปนี้นี่เองที่เราเห็นกัน
จริงๆนะมันเป็นแบบว่าถ้าถามซัมจั๋งหล่อมากไซอิ๋วก็น่ารักมาก
แอบอ๋อที่อยากดูเรื่องนี้ก็คือดูพระถังซัมจั๋งหล่อ
ขนาดขนาดปีศาจยังสวยอะ ปีศาจสวยมาก
จ
ปีศาจี
ยป่ะ
สวยจริงๆ
จีป่ะ <laughs> จริงโอเคแล้วเดี๋ยวก็ใครที่สนใจนั้นเราก็อาจจะถามข้อมูลกันมาได้เราก็จะอาจจะบอกให้ว่าเอ้ยไปดูได้ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะบอกให้เนาะสำหรับวันนี้เวียกับพี่ชิงก็ลาก่อนกันไปแล้วเดี๋ยวจะหายตัวไปหนึ่งสองสาม
ใช่ถามเขาได้ถามเขาได้เขา expert ไปดู จะไปดูซีโยจีละ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทีไซทีวีนะครับผมที่ให้รายการดีๆของเราได้ออกผ่าน YouTube หรือว่าได้ออกทางเว็บเพจของเราให้เพื่อนๆได้มาติดตามกันเนาะแล้วก็ขอขอบคุณตากล้องช่างกล้องอุปกรณ์แล้วก็ไฟตึกแม่บ้านเอ่อแม่ค้าขายของกับข้าวคนทำความสะอาดเอ่อ
อืม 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 เน้นแม่บ้านยังไง <laughs> ทำไมเน้นแม่บ้านยังไง
แม่บ้านชื่อคุณอนงขอขอบคุณยำอร่อยๆของคุณอนงครับผม
เออสามารถไปซื้อได้นะคะ
สำหรับ ซื้อได้สั่งสั่งได้เดี๋ยวคุณอนงจะใส่กล่องมาพอแล้วนอกเรื่องแล้วปิดรายการขอขอบคุณหงถีคาเฟ่สวัสดีครับ น่าจะหายตัวไปแบบสงบคง
เออน่าหายตัวไงหนึ่งสองสามหายตัว อ้าวเธอยังไม่หายเลยอะ